สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับ วันนี้ก็ มาเลาะข่ายครับเสร็จเรียบร้อยแล้วข่ายครับ ไม่ได้จักตัวครับ อันนี้แล้วก็ ก่อนกลับบ้านครับก็แวะมาดูรอบนะครับปกติก็จะดูแต่ตอนเช้าครับ ครับดูผ่านไปสองใบแล้วครับใบใบ ผ่านไปหนึ่งใบแล้วครับนี่ฮะ แต่ที่สังเกตนะครับนะครับข้างหน้านะครับใบที่สองครับ น้ำขุ่นๆครับ แล้วก็ข้างหลังข่าย นะครับ หลังรอบครับ เนื้อข่ายมันจะตรงๆครับ เรามาลุ้นกันว่า จะเป็นปลาอะไรครับผม จะเป็นปลาหรือเป็นอะไรครับมาดูกัน นะครับ มาดูซิปลาอะไร โอ้โห สาวน้อยครับ วันนี้ตัวเดียว นี่ครับ ตัวเดียวตัวเดียว ไม่โตมากครับ นะฮะ จัดการปลาก่อนครับ อุ้ย ครับ แกะปลาออกกันก่อนครับ อุ้ย นะครับ มาใหญ่ครับประมาณครึ่งโลครับ ฉลองสวงใหม่เลยครับเนี่ย เพิ่งทำเสร็จ มาเมื่อวานครับ นี่ครับ เราก็มาดักลอบกันใหม่ครับดักใหม่ครับ ตรงนี้จะได้สองสามตัวแล้วนะครับเนี่ยลอบใบนี้ครับ หมานครับหมานเนี่ย เนี่ยข้างหน้านะครับนี่ครับ ยาคุม นี่ครับ แค่นี้พอครับ เปิดทางนิดนึงครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นใบที่สามใบที่สามครับใบที่สี่ครับ ไหนๆก็ดูแล้วครับดูให้หมดใบไปเลยครับครบครบทุกใบไปเลยครับ ครับมาถึงแล้วครับ ใบที่สามครับ จะมีตัวไหมครับ ไม่มีครับเงียบกริบเลยครับ เงียบกริบ ครับ คุมคุมไว้หน่อยครับ ครับใบที่สี่อยู่นู่นครับ ตรงต้นไม้นะครับ เรียบร้อยครับใบที่สี่มาถึงแล้วครับ นี่ครับใบที่สี่ จะมีตัวไหมครับ วางเปล่าครับเงียบ นี่ครับ โปะโปะโปะข้างหน้าเลยครับ เนี่ยฮะ นี่ครับสรุปแล้วครับ ได้หนึ่งตัวครับ ปลาช่อน ประมาณสี่ขีดครับประมาณสี่ขีด ได้ครับประมาณนี้ฮะ ไม่โตครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ